ม้างคูสาเลยครับผม กับพ่อใหญ่กอกรถด่วนคือเก่าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวอุบลรถไถกันล้านครับผม เอาคลิปนี้ก็อยู่กับทพ พ่อใหญ่กอกรถด่วนนะครับ กับแมสซี่ย์เฟอร์กูสัน 4708 กับ 85 แรงม้านะครับ 4 สูบเลี้ยงเสียงหวานเทอร์โบ 4,400 ซีซีครับ งานถมสาสี่ปัญหาแล้วก็ละ ตอนนี้ผ่านไปละ 1 ชั่วโมงครับผม หน้างานกะ เดี๋ยวสะแงกให้เบิ่ง เดี๋ยวให้รถเรามาก่อน มันกำลังหม่ำ เจาะดินแข็งๆมาเลย อ่ะ นี่ครับ สาเรา หน่วยใหญ่อยู่ เดี๋ยวผม อันนี้ให้เบิ่ง ปั๊บ โอ้ ขี่ได้ครับ อ้าว ผ่านไปละชั่วโมงหนึ่งกะ ไปละประมาณ 30% เห็นจะได้ สำหรับการม้างคูสานะ ม้างฝั่งทางนั้นละไปละประมาณ 40% เอาคูทางนั้นนะครับ ผ่านละ 40% แล้วครับผม ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงนะครับ เราเริ่มงาน 3 โมง 20 หน่อยๆครับ ตอนนี้ก็ 4 โมง 30 นะครับ ก็ชั่วโมงหน่อยๆครับผม ก็ถามว่างานแนวนี้มันสิเป็นแบบงานล้มกองดินครับ แต่เฮ็ดเป็นชั่วโมงลุบ ต้องเฮ็ดเหมาอย่างเดียว เพราะว่ามันบ่ได้ไปไส งัดอย่างเดียว งานถมสาเดี๋ยวเป็นงานเหมาเท่านั้นพี่น้องเอ้ย งานเสี่ยง สายังมีน้ำอยู่นะครับผม สาบ่มีน้ำกับเพราะว่าอยู่ครับ อันนี้เพิ่นสูบออกแล้ว มันน้ำออกบ่อเย็นดีนะพี่น้องนะ อีพ่อข่อยเราจัดการ เดี๋ยวพ่อจัดการให้เบิ่งลูก ประเภทว่าแม่ค้าบ่ทันได้ค้างหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ พ่อสิเมือแล้วว่าซั่น เอาจัดไปเถอะพ่อว่าซั่นดอก แม่ค้ากำลังสิฟักกระดูกหมูใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วสิหลบเมือเรื่อย เราว่าพ่อเฮ็ดคราวเดียว จัดไปอีพ่อเอ๋ย อ้าว เราสัวมากครับ ก็โน่นอยากใหญ่เติบนะครับ คิดว่าน่าสิประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ฝั่งทางนั้นน่าสิเสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วก็สิข้ามมาฝั่งทางนี้ก็สิประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ตีรวมประมาณ 5 ชั่วโมง 8 5 40 โอ้ ส่ำเฮ็ดงานชั่วโมงคือเก่าอีพ่อเอ้ย แต่ว่าเขาบ่ได้ว่าให้มันเต็มนะครับ ก็คือถ้าเบิดขี้ดินขี้ควายสาก็คือเซาว่าซั่น มันหลุบก็ซ่าง ถ้าเขาสิเฮ็ดอีก เขาก็สิมาจ้างใหม่ว่าซั่น เพราะว่ามันเป็นสาสองเจ้าครับ ก็เว้าราคากันก็เว้ายากแน่ ผู้เจ้าของที่เก่าก็ บ่อยากถมให้ผู้เจ้าของที่ใหม่ก็บ่อยากถมเอง เป็นหน้างานต่อเนื่องครับ หน้างานต่อเนื่องมาแต่มื้อก่อนพุ่นละนะครับเฮ็ดไม่เรื่อยว่าซั่น ถ้าเราเฮ็ดเครื่องมือเราสิตีราคาไปประมาณ 4,000 4,500 ครับพ่อใหญ่นี่ตามที่ผมมาถ่ายแล้วเด้3มื้อ4มื้อ เพราะว่าถ้าเรามาเบิ่งงานช่วงเที่ยงจังซี่ครับ เราเฮ็ดงานช่วงบ่ายโมงเราสิตีราคาประมาณ 4,500 5,000 ค่ำแล้วก็แล้ว เพราะว่าตามที่ผมถ่ายเรามีแต่ราคาประมาณนี้ครับหน้างานเรา 4,000 กว่าบาท 5,000 หน้างานหลักหมื่นนี่ก็เป็นหน้างานมือกว่าแน่ ขี้ดินดาก เอ้ย เอ้ย โอ้กินน้ำแบบ บ่
หาเครื่องนึง นี่แหละ สาหาพันซ้ำนี่แหละ ซ้ำไปยืนนี่แหละ
<laughs> สงสัยค่าเงินมันคนละแนวที่ ค่าเงินคนละแนวก็ทั้งผุน <laughs> ข่อยตีให้เราประมาณ4 ชั่วโมงเกือบ5 ชั่วโมงมองนี่ ประมาณเครื่องมือข่อยว่า เยอะนี่
เดียวแล้ว
4 ชั่วโมงนี่ละ5 ชั่วโมงนี่ละตอนนี้ประมาณชั่วโมงครึ่ง เรามา3 โมงครึ่งเด้นี่มาเราเฮ็ด ชั่วโมงนี้หน่อย ข่อยว่าประมาณ5 ชั่วโมง ก็คือว่าครับ บอกให้เจ้าของนา จักบ่ได้หน้างานแนวนี้เพราะว่า เอาเฮ็ดชั่วโมงบ่ได้ครับผม หน้างานสานี่ต้องเป็นหน้างานเหมาเท่านั้นนะครับ เสิร์ฟดินไกลๆเฮาก็เหมาไปตามราคามันครับ แต่เฮ็ดชั่วโมงมันถมเต็มบ่เป็นหน้างานสาบางเทื่อมันก็ดินแข็งดินอ่อนครับว่าบ่ได้ดอก ดินแข็งเฮาไปคอยดอกคอยดันผัดว่าเฮากินชั่วโมงหลายอย่าง ผมบ่มีประสบการณ์ดอกผมเว้าซื่อ แบบหน้างานตีปลาคือกันครับ ปลาหกเขาก็คอยไปเนาะเขาย่านไม้แท่งหม้อน้ำเขา ไปจ้างเขาเป็นชั่วโมงก็ว่าเขาเฮ็ดกินชั่วโมง ให้เขาหม่ำอีเล่แถแถดไปมันก็โว้ยมันก็บ่แม่นแนวเนาะ ก็คือว่าครับมันต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแต่ว่ามันใส่ไม่ได้หรอกนะครับ เราต้องเอา เห็นใจกันซะบอกความแม่น ผู้จ้างก็ต้องเห็นใจ ผู้เขาขับรถนำครับ ผู้ขับรถก็ต้องเห็นใจผู้จ้างเขาต้องบ่เฮ็ดงานชั่วโมง ต้องเฮ็ดงานเหมาอย่างเดียว ราคาตกลงกันล่ะคือแพงมันบ่เกี่ยวกับผู้อื่นครับมันเกี่ยวกับผู้ จ้างกับผู้เจ้าของรถ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ